สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มากินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น หอยแครงลวกเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ น้องต้อยเด้อจ้า สบายดีอีกเทื่อพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
ข้าวครอบครัว กิน ข้าวก็มี กินส้มนั่นแหละ กินข้าวนำ เอาใส่จาน อันนี้ตำบักหุ่งเลย ต้มยากอีก ก็มาแซ่บ
ตำบักหุ่งมัน
ก็มาแซ่บ ก็มาแซ่บมันนัวค่ะ
ไม่เหมือนหอย
ตำมา
ซื้อมาก็ได้กินครอบครัวพี่น้อง นี่น้ำมัน ตำบักหุ่งมือยุบเลย ได้ไปหรอ เฮ้ย แห้งแล้ว ลึกออกมาสองข้างอะ มันก็ง่ะ แกะไม่เท่า
โอ้นะ แกะบ่ได้กินแล้วมันมีเหล็ก
ให้ลูกเขยแกะให้กิน
ฮะ แกะบ่ได้
แกะบ่ได้ บ่ได้กิน
น้องน้ำอันละอย่าง ไม่หมักเลย คนบ้านนอกบ่เคยกินหอยแครง
เคยกินบ่ไข่
เออ ไข่ยังเคยกินอยู่ ไข่ก็แล้วไข่อันนี้
ไข่ยูมา
ไม่ บ่ได้ค่อยได้เคย
เค็ม
อันไหน
เค็ม
กินกับตำนี่มันละแซ่บแท้ กินกับตำ กินกับน้ำยำมันละแซ่บแท้ ไข่ยูมานี่ กินข้าวมันเลยบ่กิน เอาบวกก่อน โอ้ย
จะมาคุกนะ
นั่นแหละ ตามทาง อ่ะ บ่วง
น้ำส่งเบิดแล้ว
กินบ่ก้องหอย
มอง มองโทรมา ขึ้นมาก๊อบ
เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดบ่ได้กิน
ได้กินก็คือแล้วก็เอ้ย
เอ้า
ครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย
เออ แกะได้บ่ก๊อบ
ได้แล้ว
บ่ได้เลย โตบ่เคยกินบ่ เออ โอ้ย เนี่ย เนี่ย เอ้า
เสียงคนมา
เสียงคนละก็คนกินว่าหรอก
12
12 วะ
เออ ตูดลง
พ่อจะกินข้าวเหนียวของกระดาษ
กินโลด มีผู้แกะให้กิน กินโลด
บ่มัก บ่มัก มักของหอยแครงเนี่ย อยากจะกินบ่เบิด อันนี้มันยังบ่อยากละ
ข้าวบ่แซ่บเท่า
บ่แม่น มันบ่มัก บ่ถืกธาตุ กูบ่มัก
บ่
บักสุด ซื้อให้กิน กูก็ยังบ่กิน
บ้าหาว่าได้ยอง
บักสุดซื้อมาให้ บ่กิน บ่มัก ซื้อมาให้กิน บ่ บักสุดว่าหอยแครงว่าปกติ กูอยาก กูบ่กิน นี่ก็คือเรากินโลกมึงยังบ่คือนั่น
เออ ได้บ่
ชิมมึงนั่นนี่ ไข่ยังมา มันไปเค็มนะ นี่จะติดใจ เป็นได ฮะ
พัชระหลาย แซ่บ ไปตะแคงที่ซื้อเครื่องมาขายอ่ะ
กินทอดมันแล้วมันบ่แซ่บ มันต้องกินกับตำกับยำ อันนี้
มันสิออกมันๆ เนาะ
มันแซ่บ ตะกี้ข้อยก็บ่ได้มักแหละ กินกับตำ โอ้ย แซ่บ ติดใจ
มันสิออกมันๆ นัวๆ
ซื้อมากินบ่
ตะกี้เขาให้กิน อู้ กินผัดคาวๆ เค็มๆ ได้
โอ้ย ใส่เกลือลงไป
ห้าหน่วย 20 บาท
ห้าหน่วย 20 บาท เอา 20
ห้าหน่วยอะ 50 บาท หน่วย 10 บาท ซื้อ 40 บาทไปบะ
โอเค คือครับ ซื้อมาแต่มาเฮ็ดอันเจียวหวานพันข้าวปุ้น เออ กินนะ พันกิน
แม่น้องต้อยเพิ่นมักพันปลาเนาะ มันอ่อน
พันนั่นนะ เออ กิน
พันปลา กินมันนุ่ม
พันคือพันผัก ผักเรือ ผักติ้ว ติ้ว พันข้าวปุ้น กินอ่ะ
เธอกินแล้วบ่ไข่เนี่ย กินลองบ่ อันตักให้ แต่บ่หุงนำ เบิ่งมาสิใส่ให้ เออ กินมันนี่ แซ่บบ่
โอเค
ออกมันๆ เค็มๆ
แล้วก็หอย
กินหอย กินหอย แกะไม่เข้า
แม่ไปใส่กอบนอนบ่
นอนใจ คันไป ไป ไปมื้ออื่นเลยบ่
บ่ได้ไป ไปเบิ่งเลย
บ่ได้ไป มันเรียกว่าเพราะว่าไปมื้ออื่น น้อยโทรมา มอนโทรมา โอ้ย ไป ยังงูเขานั่งพัก
มันเจ๊กบ้านนอกบ้านนอกยังเป็นตาย้านไปฮะ
มันเป็นในเมืองเลยได้ เดี๋ยวนี้ได้
เป็นในเมืองอยู่แล้ว
คือในโทรศัพท์มื้อนั้นคือว่าในบ้านบางม่อนน่ะบ่ บ่อนเขาเฮ็ดหยังก็ คือของเครื่อง
มันบ่ได้บ่
เฮ้ย มันอ่อน มันกินได้ก็คือ
เขาจะเป็นของเครื่องเขามาขับ
เออ ข้าวเอามากินเนี่ย ฮ้อนท้องเนี่ย จิกข้าวก็มางาม ใจจิก ไก่ออกหมูออกลายฮะ
ไหนจะมาเรา
แซ่บๆ เลยพี่น้อง น้ำกินเราไม่ได้ยังได้กินอย่างเดียวแล้วนี่
เคยซื้อหัวปลาค่อ ปลาค่อเขาถือมาเขาขายต่างหาก ซื้อมาก็ต้มสมุนแดง
เฮ้ย มันบ่ค่อย
พูดตะกี้ โอเค ซื้อเครื่องมาขาย เขาไม่ได้ซื้อ มันจะซื้อ
หอยแครงมันสด มันเลยแซ่บ
เออ คือมันมัก
ผ่ามันอันไข่อยู่ มันอาปากอยู่ กลับไปซื้อ หอยแครงสด
บ่มัก ตัวหอยแครงเนาะ
เจ้าบ่มัก
เด็กก็มักอันนั้นล่ะ หอย
บ่ถือว่ามักดอก โดนๆ กินเทื่อ
บ่มัก บ่เคยเรียนมา
ทุเรียนก็มีขาย แต่บ่ได้กิน มีเงิน ระดับ 300-400 จะได้กิน ทุเรียนค่ะ คันบ่ฮอดพุ้นเราบ่ได้กิน เพราะว่ามันแพงช่วงนี้ค่ะ ทุเรียนยังบ่หลาย ยามมันหลายหน่อยก็แพงคือเก่า แซ่บเนาะ แล้วก็มาเข้ากล้องนำ แม่เราก็บ่ถ่ายคลิปแม่เรา แม่ก็บ่ถ่ายคลิป เอฟซีถามหาอยู่ บอกแม่จะถ่ายคลิปเด้อ
ถามหาได้ยัง ในบ้านเป็นไหม จะไปเลย
เหยียดแข้งแล้วพี่น้องเอ้ย เข่านั่งพับโดนบ่ได้ เจ็บหัวเข่า
ขาวไปนะ เอาไป มีมาบาน กูก็ตกเลย คนจะต้องอีซะบ่หลับ ท้องมา ท้องที่หลับนะ เอามา เฮ้ย ไว้ เฮ้ย มันใหญ่ลงมา
แซ่บ ยังเบิดถ้วยตำบักหุ่งเหรอ มันบ่แซ่บ
เบิดอยู่ดอกตำบักหุ่งค่ะ อ่ะ คือยังก็เบิดโต ไม่ได้หรอก คือเบิ่งมันบ่แซ่บ โอ้ อันนี้ก็ได้เบิดเลย
ก็ไปกินดิครับ
เกียงน้อยมาหมด เออ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวต้อยคนเดิม